เปิดวาร์ปจีน่า นีนา ซาลาส
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ชีวิตจริงสวยเท่มั่นใจไม่แพ้ในละครค่ะ คลิปนี้นะคะไปทำความรู้จักกับสาวคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในณเวลานี้นะคะสำหรับละออจันทร์ที่เปิดตัวในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมทำให้แฟนๆเนี่ยเกาะติดหน้าจอแบบไม่หายไปไหนกันเลยค่ะ และอีกหนึ่งตัวละครที่พูดถึงกันอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือละออจันทร์ที่รับบทโดยจีน่า ยีนา ซาลาสซุปตาน้องใหม่ลูกครึ่งไทยคิวบาค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นลูกครึ่งไทยคิวบา โดยคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทย คุณพ่อเป็นคนคิวบาค่ะ การศึกษาของน้องไม่ธรรมดาค่ะ เรียนมาด้านนี้โดยตรงค่ะ กับคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการเขียนบท และการกำกับภาพยนตร์โทรทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต และผลงานล่าสุดของน้องนะคะ กับหนึ่งในนางเอกละครชุดค่ะ กับดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์เรียกได้ว่ากลายเป็นที่พูดถึงตลอดตลอดเวลาในโลกโซเชียลณตอนนี้เลยค่ะ หากใครอยากไปติดตามไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของน้อง แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของน้องไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วเราก็เข้าไปส่องสาวน้อยลูกครึ่งไทยคิวบากันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset